สวัสดีค่ะ นี่ก็พากันออกอีกแล้วนะ ไปหาหน่อไม้ ไปเอาหน่อไม้อยู่สวนนะคะ เอ๊ะ บิ๊ก บิ๊ก โด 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 ป่า บ่เรามาเลย อ๋อ ไป อันนี้สิพากันไปห้วยประสานนะคะ ดู ให้หัวหน้าไปเอาหน่อไม้ เดี๋ยวเอาไผ่กิวซุ่มยายลำไผ่ มันไปเอาไผ่เฮาก่อนแล้วค่อยลงมาเอายายลำไผ่เด้อ เดี๋ยวเฮาเก็บผักถ่าเด้อ
นี่บ่ นี่บ่
ค่ะ แต่ก่อนไม้ตะเคียนวัดภูหลวง อันนี้ห้วยบางทรายค่ะแม่ อันนี้แม่น้ำลงไปแม่น้ำโขงแล้วนะ ค่ะ ถ้าฝนมามันก็ขึ้นมาฮอดพี้แหละ เออ
มันมองนั่นจะเป็นไปหากิน
ค่ะ สาธุ
มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ
แม่น
ผู้ใดว่าง่ายก็แล้วแต่
หัวอาหารกับบางมื้อก็กิน บางมื้อก็บ่กิน แล้วแต่อารมณ์เอาให้กะ
รีบ
ค่ะ เออ
เนี่ย มาให้กัดคนเนาะ
แต่เมื่อคืนนี้เห่าแท้เด้อ คนผ่านหน้าบ้านนะเมื่อคืนเขากวน กินข้าวยังบ่ทันได้อิ่มซ้ำ เออ
อันนั้นตัดยาง เขากรีดยาง กรีดยาง กรีดเจ้าของเองบ่ภาษา
ค่ะ ยางเขาจากต้นก็ 350 บ่
จ้ะ อันนี้มันกรีดได้ไหม มันต้นน้อยไหมคะ
แต่ถ้าเขากรีดยังบ่ถึงครบมั้ง อันนี้ยางเขามันแค่นะแม่
มันต้นยางบ่
ค่ะ แม่น เขาบ่ค่อยอันนี้ไง ถ้าหญ้ามันหก ยางมันสิอยู่โตไงแม่ มันสิบ่ใหญ่
มันหลายแล้ว
เออ เพราะว่าเขามีหลายร่องไง เขาเฮ็ดบ่ทัน
จักปีมันยังได้กรีด
เจ็ด
เจ็ดพุ้นน่ะ
ค่ะ ปีแรกปีสองเขาก็ปลูกมัน
7 ปีบ่มีรายได้หยังเลย
ก็มี เขาก็ทำงานอื่นๆ ไปเปลี่ยนร่องไง
จ้ะ
ค่ะ คือจังพวกหนูนี่ร่องนึงปลูกยาง อีกร่องนึงก็ปลูกมัน อันนี้ต้นปาล์ม
ต้นปาล์ม
ค่ะ
ขายหมากมันบ่
ค่ะ หั่นน่ะ หมากดำๆ มันนะแม่ อยู่ระหว่างกิ่งมันหั่นน่ะ ค่ะ เห็นบ่ที่ไถทุกปีทุกปีแล้วดินมันทรุดนะแม่
เนี่ย
เออ รถไถยามไถแล้วดินมันอ่อนแล้วเวลาน้ำมามันก็ไปไปหั่นนะ ธรรมดาดินมันสิเสมอกันเบิดได้ตะกี้นะ อันนี้ดินเขาดีนะ ตรงนี้น่ะ ยังไงป่าช้าบ้านหนูนะ ค่ะน่ะ ป่าช้า ป่าช้า <laughs> บ้านหนูบ่มีเมรุได๋ ค่ะ เผาเอาค่ะ
โอ้ย มันก็สมัยคือว่าข้อยเป็นเด็กน้อยอะค่ะ เขาเจ้า เดี๋ยวนี้เขาเจ้าก็มีอันแนวเผา
ค่ะ เออ ตะมอกเอ้ย พาเราขึ้นไปทางวัดภูหลงนะ แล้วก็พาเราลงไปทางนากระตุนนะ มันยังแปน ถ้าหามโหยไปนะ นั่นน่ะ
แต่ว่าเป็นอันนั้นหมดแล้วเด้ ปราสาทอันนี้เป็นสวนยางหมดแล้วอยู่บ้านน่ะ
ค่ะ อันนี้กะจัก แต่ว่าพระอาจารย์เราบ่อยากสร้างเมรุ บ้านหนูมันเป็นบ้านน้อยไง เราก็เลย คนแค่ 200 คนเองแม่เอ้ย หน่อไม้ไร่ก็ยังบ่ทันได้ออกดี เดี๋ยวมาคราวหน้าก็สิมี สิได้ลบมาอีกอยู่บ่นี่
ฮะ
บ่ได้มาอีกเนาะ
อัน เดี๋ยวเบิ่งเขาเจ้าว่างบ่
ค่ะ
อันเพิ่นสิว่างแต่เสาร์กับอาทิตย์
อ๋อ
มานี่มาบัด ที่แรกว่าสิบ่มา สิมาวันอาทิตย์เลย บ่
ครึม
มันยังบ่ยังธรรมชาติอยู่
ค่ะ มันมีแต่ภู มีแต่ภูเขา
ใช่ แล้วก็เพื่อนมา เขาไปหาซื้อที่จากบ้านกำลังข้ามไปดอก
ค่ะ
ที่บ้านก็บ่แม่นอันในเมืองเด้ อยู่อัน ย้ายออกไปอยู่สวนยาง
ค่ะ
ที่บ้านสามหลัง
ค่ะพี่ ค่ะพี่ ค่ะหมุนผิด ทางมันยากค่ะ ฝนมาแฮงสิ น้ำมันลงมาแฮงฉะไปหมดเลย ถึงรอบปีก็ต้องถูใหม่นะคะแม่ทิน ค่ะ เดี๋ยวสิไปกล่าวลาวเอายอดมะระได้จักกระหยังหนึ่งนี่กะให้เรามาหนึ่ง นี่ได้เถียงนาแตนะแม่ เถียงนาแต ค่ะ ฟาร์มหนูเราอยู่นี่แล้ว เออ ค่ะ เดี๋ยวหนูจะเก็บผักก่อนเด้อ เดี๋ยวให้แม่ไปกับตะมก พาเราไปเบิ่งวัดภูหลงพร้อมแล้วก็ลงมา พูน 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 อ๋อ บิ๊กมันจากลง
ใจฮ้อนก่อน
เออ
คนน่ะบัดนี้ วันไวๆ เลย
ถีบทำแม่ มันนอนแค่ละหุ้ม
เออ พักเอง มันบ่ขึ้นหรอกแม่ มันฮอดพี้แหละ อยากวิ่ง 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 แม่มันบ่ขึ้น
ขึ้นบ่
บ่ จอด เดี๋ยวเฮาไปเก็บผักอยู่นี่ จะไปเอาหน่อไม้นำตะมอกเด้อ
จ้ะ
เดี๋ยวหนูเก็บผัก เดี๋ยวหนูลงไปหาอยู่หั่น จะไปนำตะมอก จะบ่ต้องมา
เอาไปนำนี่แหม
จะไปนำตะมอกไปเอาหน่อไม้ หรือจะสิเก็บผักนำหนูบ่
จะสิไปหยังนี่
เก็บผัก
ผักหยัง
ผักมะระ
ไปเอาหน่อไม้บ่
เออ
ไปเอาหน่อไม้กับลุงหมอกบ่
ค่ะ
เอา โอเค
ค่ะ ไป เดี๋ยวหาไปเก็บผักมะระกัน ถึงแล้วนะคะ นี่มีแต่ยอดมะระนะนี่ งามงาม นู่นจะเก็บเลาะไปนู่นนะคะ เดี๋ยวค่อยเก็บกันเนาะค่ะเนาะ
มาแล้วก็ใส่ไปเลย
เออ เขาก็ต้องต้มไป ต้มไป
กลับบ้าน กลับบ้าน
กลับบ้านจ้า เอาหน่อไม้กับผักจ้า
หาสิ่งเลยเด้อ มื้อนี้หาผักอย่างเดียว อันนี้ผัดใส่น้ำมันหอยได้ไหม ค่ะ ผักกูด
ค่ะ เก็บผัก ผักไส้ก็มี
ผักไส้ มะระขี้นกเนาะ อ่อมใส่กบ
เลย เก็บใส่กบกระตา
เดี๋ยวค่อยจอดเอาไปตองห่อเอา บรรยากาศแท้ดิ
พระเอก พระเอก
พระเอก
กลับบ้าน พระเอกกลับบ้าน พระเอกแล่นทุกคน
ถ้ามันย่านน่ะ มันสิลงโดดเลย กลับบ้านกัน ย่านแต่ฝนตก